นี้ก็เป็นหนึ่งวันครับที่เราเข้ามาดูแลระบบอีกหนึ่งวันครับผมครับวันแรกอาจจะชุลฮุกหน่อยโอ้โหหลายอย่างครับด้วยพื้นที่การตั้งแล้วก็ด้วยพนักงานที่น้อยนิดของเราในการทำแล้วก็ทีมโครงสร้างก็คนละทีมอีกครับผมครับอย่างเมื่อวานเนี้ยเรามาตั้งแต่สามโมงเช้าโครงสร้างยังไม่เสร็จตู้ขึ้นไม่ได้ก็ต้องรอถึงบ่ายพอบ่ายปุ๊บกว่าจะแขวนตู้เสร็จครับผมครับก็ปาไป สามสี่โมงเย็นแล้วสี่โมงเย็น แนวตีกระเทระบบแล้วเห็นไหมครับขึ้นตู้ดังแล้วก็เล่นเลยเมื่อคืนนี้ครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ชุลมุนมากเลยครับสำหรับเมื่อคืนนี้ครับแต่เราก็พยายามแก้ปัญหา จนจบแล้วก็ได้ครับผมแก้ก็ได้ในระดับหนึ่งแต่วันนี้เราก็มาแก้ที่น้อยที่เกิดจากปัญหาเมื่อคืนนี้เช่นการจูนเนี่ยเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้อาจจะไม่ได้จูนจูนแค่นิดเดียวครับเพราะว่าต้องเล่นแล้วครับผมครับวันนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดทุกอย่างเช็คเฟสดอก ผมก็เช็คมาแล้วทั้งสายตู้ทั้งดอกเช็คมาที่บ้านแล้วแต่มาร่วมงานจริงเนี้ยวันนี้ก็ต้องเช็ครายละเอียดใหม่ว่ามันตรงเฟสตรงจุดหรือเปล่าครับผมครับคือ preset ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาในการ test มากพอสมควรครับผมครับส่วนมากเนี่ยเราจะตั้ง test อยู่บ้านทั้งพวงเห็นไหมครับแล้วก็เช็คเฟสทั้งหมดแล้วก็ลองทั้งหมดก่อนจะมางานจริงเงี้ยแต่ชุดเนี้ยเนื่องด้วยเวลาที่น้อยแล้วเนื่องด้วยติดปีใหม่ด้วยลูกน้องหยุดยาวครับผมครับเราก็เลยเอามา test ระบบที่นี่เลยครับผมจูนที่นี่เลยครับผมอย่างเมื่อคืนเนี้ยที่เราเจอครับคือ limit เนี่ย limit เนี่ยเราหาไม่เจอเลยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเช่นไม่รู้ว่าอยู่ใน cross เราไม่รู้อยู่ใน mix เนี่ยเมื่อคืนนี้ยังหาไม่เจอเลยว่า limit นี้มันอยู่ตรงไหนเวลาเปิดขึ้นเนี่ยเร่งขึ้นเร่งไม่ขึ้นตี limit เหมือนดึงลงทั้งระบบประมาณเนี้ยเรากำลังไล่หาอยู่ว่ามันเกิดจากอะไรตรงไหนครับผมครับแล้วก็วิธีชุดนี้เราทำกันอยู่สองที่นะครับผมครับร้านยงซาวไลท์ครับก็จะดูแลพวก mix stage box ครับร้านยงก็เอามาให้ครับผมผมก็แค่บอกว่าเอา mix ตัวนี้นะ stage box ตัวนี้นะครับผมครับจะเป็นสองร้านมาร่วมกันครับผมครับเพื่อให้งานตัวเนี้ยมันไวมากขึ้นครับก็คุณร้านยงครับดูแลทั้งระบบเลยว่าเป็นพวก system monitor ไมค์กลองชุด mix ร้านพี่ยงจัดการทั้งหมดส่วนชุด พี เอ จะเป็นของเอกซาวทั้งหมดไม่ว่าเป็นทางด้านตู้เบสตู้กลางครับผมครับแล้วก็ power ชุด พี เอ ผมทั้งหมดเลยครับผมครับแล้วก็น้ำเสียงเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นที่ประทับใจพอสมควรเพราะว่าหนึ่งครับเราได้ยินเสียงแบบธรรมชาติครับแบบธรรมชาติคือไงครับคือความถี่เล็กน้อยเนี่ยที่เราอาจจะไม่เคยเจอในลำโพงสิบสองนิ้วเนี่ยตัวนี้จะออกได้หมดครับผมไม่ว่าเป็นเสียงแฉครับผมครับเสียงปลายแหบเสียงปลายแฉโอ้โหผมว่าได้ยินหมดเอฟเฟกต์บางเสียงที่เราไม่เคยได้ยินในสิบสองนิ้วผมว่าเมื่อคืนได้ยินหมดนะครับเอฟเฟกต์บางตัวเนี่ยที่ผมเคยลองเนาะไปลองในลำโพงที่บ้านหลังเล็กเนี่ยเสียงชัดมากได้ยินทุกความถี่มากทีนี้พอเปลี่ยนบนรถแห่ใหญ่เนี่ยเสียงนั้นมันหายเหมือนมันไม่ออกนะครับเนี่ยมันมันต่างกันเลยนะครับผมครับแต่เมื่อคืนเนี่ยเราได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ที่บางตัวที่เราไม่ได้ยินในลำโพงวอยใหญ่เนี่ยออกลำโพงวอยนี้ทั้งหมดเสียงเล็กเสียงน้อยเสียงหายใจโอ้โหเสียงกลืนน้ำลายยังได้ยินก็เมื่อคืนนี้โอ้โหว่าเป็นหนึ่งตัวครับที่ผมอยากเห็นในตู้ของผมครับเพราะว่าผมไปสัมผัสตู้แบรนด์นอกมันมาอย่างนี้จริงครับผมครับหายใจเนี่ยโอ้โหได้ยินปลายหายใจต่ำสูงมาบทในตู้นี่แหละครับคือคำพัฒนาในจุดที่เราพัฒนาสินค้ามาถึงจุดนี้ครับผมครับแล้วก็อย่างตู้ตัวเนี้ยมันเป็นปากแหลมที่มุมกระจายมันน้อยครับผมครับตู้ใบเก่าปากแหลมบนรถแห่เป็นปากหนึ่งร้อยแปดสิบตัวเนี้ยเป็นปากเก้าสิบครับแค่ออกแค่นี้เดียวเองครับทำไมถึงทำอย่างนี้เพราะว่า เราไม่ต้องการให้มีจุด phase เยอะครับผมครับถ้าแหลมยิ่งกว้างนะครับจุด phase มันยิ่งเยอะตัวนี้เราจัดการความถี่ไว้เป็น mid ไว้เป็น high ครับเราทำความถี่ให้อยู่ใกล้ๆให้อยู่หน้าตู้มากที่สุด เพื่อไม่ให้กระจายออกไป phase กันนั่นเองครับผมครับนี่แหละก็ปัญหาที่เจอเมื่อคืนนี้วันนี้เราก็เริ่มตั้งไมค์ในการจูนเก็บรายละเอียดวันนี้ก็จูนหัววันครับเมื่อวานนี้จูนประมาณเกือบห้าโมงเย็นครับเมื่อวานนี้ครับกว่าจะตั้งตู้สองข้างเสร็จตู้สองข้างโอ้โหแทบจะไม่ได้เช็คครับผมว่าดังครบทุกใบหรือเปล่า <laughs> เพราะเวลามันโอ้โหบอกเลยเมื่อวานนี้ถือว่าจี้มากครับผมครับวันนี้เอาใหม่ครับผมก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศแล้วก็การแก้ระบบปัญหาที่มันเจอตรงไหนครับวันนี้จะพาไปดู cross ด้วยนะครับ cross บี เอส เนี่ยมันเป็น cross ที่เราต้องเขียนโปรแกรมเองมันมี limit โอ้โหเยอะมากครับผม limit ขาเข้าขาออก limit แต่ละช่อง limit low cut ปลาย pass โอ้โห limit เยอะมากสำหรับ cross บี เอส เนี่ยเรากำลังหาว่ามันอยู่ตรงไหนอย่างนี้นี่เองครับตอนนี้ครับผมครับเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้เราครับว่าเราจะหาเจอไหมตรงนี้ครับผมครับโอเคครับป้าหลังจากที่วันนี้เราอัปเกรดระบบใหม่เป็นยังไงครับต่างจากเมื่อคืนนี้เยอะไหม
เยอะเลยครับ
เยอะเลย
วันนี้ดีกว่าเยอะ
เมื่อคืนนี้เป็นอะไรนะที่ข่าวไม่ออกมา
มันว่ามันแล้วมัน drop ลง drop ลง
พีแล้วมัน drop ลง
drop ลง
ก็เป็นหนึ่งของปัญหาที่เราเจอเนาะอืม
ใช่ เสียงไมค์มันสู้ไม่ได้ สู้เครื่องดนตรีไม่ได้
อืมแต่วันนี้เราแก้เกมมาใหม่
โอเค
เราทำอะไรบ้าง
alignment ใหม่อะไรนู่นนี่ใหม่ว่าโอเคอะ
อืมก็ถือว่ามันก็ต้องเข้าใจเนาะมันเป็นงานแรกแล้วก็ตู้ใบแรกและยังไม่มีคนใช้เลยใบเนี้ย
โอเคโอเคโอเค ครับ ใช่ ใช่ใช่
เรายังไม่เห็นนิสัยและอารมณ์ของมันว่าจะออกมายังไงพอเราเริ่มรู้นิสัยปุ๊บ
เป็นยังไง มัน
เราก็เริ่มเก็บมาแล้วทีเนี้ยเออ
ต้องต้องรู้ใส่นักดนตรีเครื่องดนตรี
เออ
พีเอ
ใช่
อะไรโอ้เรียนหลายอย่างหลายอย่างวันนี้หลายอย่าง
ใช่ใช่ เพราะว่าในการจูนก็อีกแบบหนึ่งจูนมาที่บ้านคิดว่าดีแล้วหน้างานจริงก็อีกแบบหนึ่งอีกนี่แหละคือคือโจทย์ในการทำงานระบบเสียงของเราอันนี้ก็มือ
ใช่ ใช่ใช่
mix นะครับผมมือ mix ก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ครับนี่วันนี้ก็ละเขินเลย
เขินนะ
<laughs> เมื่อคืนนี้เราก็โอ้โหเดินจนวุ่นเนาะ
นะเต็มที่
เดินไปดู power เอา power ก็ไม่ถิบแล้วมันไปไหนเนี่ยพากันตามหาตามหาทั้งเยอะสุดท้ายก็นี่อยู่ตัวเนี้ย
อ่า อ่า ใช่
เพราะว่า บี เอส เนี่ยจักอะไรต่ออะไรพวกระบบ limit เต็มไปหมดเป็นงานที่ท้าทาย
ใช่วันนี้แหละ
วันนี้แหละ
วันนี้แหละ
วันนี้อะไรอะไร
เนี่ยวันนี้หล่อจัด
รอจาน <laughs> อันนี้ก็เป็นมือ mix มหาเหงครับก็กำลังทดสอบการ mix อยู่นะครับผม
อ่ะขยับจังหวะต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ขอบคุณเครื่องเสียงดีจากพี่เอกชัยภูมิด้วยละกันนะครับผม
วันนี้มาเองตัวจริงเสียงจริงเลย
วันนี้มาเองกันเลยทีเดียว
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้หนึ่งร้อยล้านบาทด้วย
โอ้โห
พ่อฉันเป็นชาวนา แต่ทำนามาหลายปี ไม่มีหนี้สิน ไม่อดตายไม่ต้องอายใคร อาชีพชาวนา ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุด แต่ทุกอาชีพ สวัสดีพี่น้องชาวคลองแปดปทุมทุกท่านครับผม ไปยืนดูแดดยันแปดโมงเช้าครับ วันนี้อยู่กับพวกเรามหาหินนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านนายกเสือด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับผมเอาโยกด้วยกันครับยาวไปยาวไป เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้เอาคนนั้นก็พูดถึงเกินไปแต่หล่อระบมของดวงใจ